การดำเนินงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง มุ่งเน้นการพัฒนาในระดับหมู่บ้านและชุมชน ใช้กลไกความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ จากกระทรวงต่างๆ รวมทั้งภาคเอกชน ภาคประชาชนและสถาบันการเงินเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบผลสำเร็จ โดยแนวทางการดำเนินงานของอำเภอพรรณานิคม ประกอบไปด้วย หนึ่ง การแต่งตั้งคณะทำงานโครงการขับเคลื่อนการเกษตร ระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตร มูลค่าสูงระดับอำเภอและจัดประชุมคณะทำงานระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง เพื่อดำเนินการพิจารณาคัดเลือกหมู่บ้านเกษตร มูลค่าสูงนำร่องของอำเภอจำนวนหนึ่งหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านบทมาศหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลพอกน้อย สอง จัดประชุมทบทวนแผนพัฒนาหมู่บ้าน และจัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน ด้านการเกษตรของหมู่บ้าน เพื่อใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรและสหกรณ์ระดับหมู่บ้าน และเพื่อคัดเลือกอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน เพื่อตัวแทนของหมู่บ้านในการทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงานและจัดเก็บข้อมูลและขับเคลื่อนโครงการให้เป็นไปตามแผนพัฒนาการเกษตรระดับหมู่บ้าน ร่วมกับคณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านบทมาศหมู่ที่ สิบเอ็ด ตั้งอยู่ในตำบลพอกน้อย อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ห่างจากอำเภอพรรณานิคมไปทางทิศตะวันตกประมาณ สิบสอง กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดสกลนครไปทางทิศตะวันออกประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร จำนวนประชากรรวมทั้งสิ้น เจ็ดร้อยแปดสิบสอง คน แยกเป็นชาย สี่ร้อยหก คน และหญิง สามร้อยเจ็ดสิบหก คน บ้านบทมาศมีแหล่งน้ำชลประทานจำนวนสี่สาย แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรจำนวน ยี่สิบ แห่ง และแหล่งน้ำส่วนตัวจำนวน หนึ่งร้อย บ่อ มีครัวเรือนด้านการเกษตรจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ ครัวเรือน ส่วนใหญ่ปลูกข้าวเป็นพืชหลักคิดเป็นร้อยและเจ็ดสิบสองของพื้นที่ด้านการเกษตร นอกจากนี้ยังมีการปลูกแตงแคนตาลูป เป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน สาม จัดทำแผนพัฒนาธุรกิจ เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และกลุ่มเกษตรกรร่วมกันจัดทำและขับเคลื่อนแผนงานโครงการด้านการเกษตรภายใต้แผนพัฒนาการเกษตร ระดับหมู่บ้าน ซึ่งเป็นโครงการหรือกิจกรรมที่สามารถเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายการใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต จากการร่วมจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ระดับหมู่บ้าน และร่วมกันวางแผนธุรกิจ มีความเห็นร่วมกันในการพัฒนาแตงแคนตาลูปเป็นสินค้าเกษตร มูลค่าสูง เพื่อที่จะส่งเสริม และพัฒนาในด้านต่างๆ ซึ่งสามารถสรุปความต้องการโครงการของชุมชนได้ดังนี้ หนึ่ง โครงการให้ความรู้เรื่องการผลิตและแลกเปลี่ยนความรู้ สอง โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการวางแผนการผลิตให้เพียงพอกับความต้องการ สาม โครงการฝึกอบรมการรับรองมาตรฐาน สี่ โครงการฝึกอบรมให้ความรู้ด้านตลาดและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ หก โครงการลดต้นทุนการผลิต เจ็ด โครงการพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร แปด โครงการส่งเสริมการปลูกพืชแซมพืชหลัก ความต้องการอื่นๆ ได้แก่ หนึ่ง สร้างอัตลักษณ์ของผลิตภัณฑ์
พิมพ์สยามอย่างนี้เนาะมีที่เดียวเนาะ จะทำยังไงเราจะมีว่าบทมาศเราเนี่ยคือแคนตาลูปบทมาศสร้างเอกลักษณ์หรือสร้างอัตลักษณ์ของมันขึ้นมานะครับ เนาะในที่เราผลิตบอกเราเราผลิตยากมากเนาะเนาะขั้นตอนการผลิตยังไงขั้นตอนยากมากแล้วกว่าจะได้มาลูกหนึ่งซึ่งผลิตไม่เหมือนที่
สอง รวมกลุ่มการบริหารแบบบูรณาการร่วมกัน สาม การขอรับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ สถาบันทางการเงิน
ก็เป็นพืชเศรษฐกิจของอำเภอด้วยนะคะ ก็ได้รับสนับสนุนจากทางเกษตรอำเภอให้สนับสนุนถึงเรื่อง การ กระจายความรู้ให้กับชาวบ้านค่ะ แต่ว่าทางเทศบาลก็ ชูตลาดขึ้นมาก็จะทำให้ตลาดเป็นที่ตลาดยั่งยืนเป็นสินค้าส่งออกของประเทศค่ะ
ภาคหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามาส่งเสริมและสนับสนุนก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของการใช้สาสารเคมี เกิดจากอินทรีย์ไม่ไม่สนับสนุนให้ส่งเสริมให้ใช้สารเคมีก็ได้มาให้องค์ความรู้แล้วก็ เพื่อ เพิ่มมูลค่าของสินค้านะจากเดิมเราขายสามกิโลร้อยแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราอินทรีย์ล้วนๆเนี่ยคาดว่าน่าจะได้เป็นเท่าตัวและที่สำคัญเราไม่อยากจะบังคับพี่น้องประชาชนนะคะก็อยากจะให้เขาระเบิดออกจากภายในเหมือน สิ่งที่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าท่านให้ไว้นะคะว่าต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยอยากอยากจะทำเองแล้วมันเป็นความต้องการของเขาเมื่อเขาทำในสิ่งที่แบบนั้นแล้วมันมันก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกมามันก็สู่พี่น้องประชาชนมันก็จะดีขึ้นนะคะก็ อยากให้ทุกคนนะคะมาสนับสนุนแตงแคนตาลูปบ้านบดมาศนะคะรับรองอร่อยปลอดภัยนะคะ
เกษตรมูลค่าสูง เย้